สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้คุณครูจะมายกตัวอย่างคำขวัญประจำจังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ จังหวัดเลย เมืองแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู มาดูสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงในจังหวัดเลยนะคะ อุทยานแห่งชาติภูกระดึง ตั้งอยู่ในอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย ลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาหินทรายยอดตัด จุดสูงสุดมีความสูงถึง 1,316 เมตรจากระดับน้ำทะเล ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ อากาศเย็นสบายตลอดปีค่ะ ภูลมโล ได้รับฉายาว่าหุบเขาสีชมพู แห่งซากุระเมืองไทย ตั้งอยู่ในอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย เป็นจุดชมดอกนางพญาเสือโคร่ง ซึ่งออกดอกสีชมพูเบ่งบานในช่วงกลางเดือนมกราคมของทุกปี จังหวัดนครพนม พระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรณูผู้ไทย เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขง ไหลเรือไฟ เป็นประเพณีที่ชาวนครพนมยึดถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่โบราณนะคะ โดยมีความเชื่อว่าเป็นการบูชารอยพระพุทธบาท รวมทั้งความเชื่อเกี่ยวกับการบูชาพญานาคในลำน้ำโขง และระลึกถึงพระคุณของพระแม่คงคา พระธาตุพนม ตั้งอยู่ในวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร จังหวัดนครพนม มีลักษณะเป็นเจดีย์รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อด้วยอิฐ ภายในองค์พระธาตุบรรจุพระอุรังคธาตุกระดูกส่วนหน้าอกนะคะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำขวัญจังหวัดสุรินทร์ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงาม ประคำสวย ร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวาน ข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรม ปราสาทศรีขอรภูมิ หรือปราสาทระแงง ตั้งอยู่ข้างวัดปราสาท อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ สันนิษฐานว่าสร้างราวพุทธศตวรรษที่ 17 สถาปัตยกรรมขอมโบราณแบบนครวัด ตัวปราสาทสร้างด้วยอิฐบนฐานศิลาแลง ศูนย์คชศึกษาหรือหมู่บ้านช้าง อำเภอตากลางจังหวัดสุรินทร์ เป็นหมู่บ้านช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก ชาวบ้านตากลางมีความชำนาญในการคล้องช้างป่า ฝึกหัดช้างและเลี้ยงช้าง แต่ละครัวเรือนจะเลี้ยงช้างเปรียบเสมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว คำขวัญจังหวัดนครราชสีมา เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี หมี่โคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียน ท้าวสุรนารี คนทั่วไปนิยมเรียกว่าย่าโมนะคะ เป็นวีรสตรีที่มีส่วนกอบกู้เมืองโคราช จากกองทัพเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ตั้งอยู่หน้าประตูชุมพล เป็นที่เคารพสักการะของชาวโคราชและคนไทยโดยทั่วไปค่ะ ผัดหมี่โคราชเป็นอาหารท้องถิ่นของเมืองโคราช จังหวัดนครราชสีมา มีลักษณะคล้ายกับผัดไทยในภาคกลางนะคะ แต่จะแตกต่างตรงเส้นหมี่โคราชที่เป็นเอกลักษณ์ เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ และตัวอย่างจังหวัดสุดท้ายนะคะ ที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้นะคะ จังหวัดอุบลราชธานี อุบลเมืองดอกบัวงาม แม่น้ำสองสี มีปลาแซบหลาย หาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ทวยราษฎร์ใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่น ดินแดนอนุสาวรีย์ คนดีศรีอุบล แม่น้ำสองสีเกิดจากแม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบกันค่ะ คือแม่น้ำมูลไหลลงสู่แม่น้ำโขง ในบริเวณปากแม่น้ำมูล อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี โดยแม่น้ำมูลจะมีสีออกสีคราม แม่น้ำโขงมีสีออกขุ่นเป็นสีปูน ผู้คนพากันเรียกว่า โขงสีปูน มูลสีคราม อุทยานแห่งชาติผาแต้ม อยู่ในอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี มีหน้าผาสูงชัน เกิดจากการแยกตัวของผิวโลก สภาพป่าอุดมสมบูรณ์ มีการค้นพบภาพเขียนสีโบราณ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ อายุราว 3,000 ถึง 4,000 ปีค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างคำขวัญประจำจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่คุณครูนำมาฝากนะคะ ถ้านักเรียนสนใจก็สามารถสืบค้นหาความรู้เพิ่มเติมได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ